วันที่ 7 ผมของวัน
ฟอร์ดเรนเจอร์นะครับ
ตอนเย็น
เกษตรพันธุ์แกร่งนะครับก็พาตะลุยสวนมาดูที่พี่พรเทพครับ มีชื่อสวนไหม
จิรพัฒน์ฟาร์ม
จิรพัฒน์ฟาร์ม วันนี้เรามาดูไม้เซนละ
20,000
20,000เซนละ20,000ที่พาไปดูหน่อยครับพี่
ครับ
สองต้นนี้
ครับ
พี่เล่าหน่อยว่าพี่ ได้มันมาอย่าง
คือผมชอบมาตั้งนานแล้วเห็นสีเขาดีด้วยแล้วก็ราคาเขาค่อนข้างจะสูงแล้วมันสามารถที่จะทำเงินได้ถ้าเทียบกับการปลูกยางเป็น10ไร่อะไรเงี้ยคือปลูกเนี้ยต้นหนึ่งอ่ะได้เงินมากกว่าปลูกยาง10ไร่อีก
เขาขายกันเป็นเซนจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เซนละ20,000เลยเหรอ
ใช่ครับ
พูดเบาๆนะเนี่ยพี่ก็ได้ยิน ภรรยาพี่ก็ได้ยินนะครับ
ครับ ครับคือหน่อหนึ่งอ่ะถ้ามีหน่อมาเนี่ยเราก็วัดหน่อเลยอย่างหน่อเนี่ยมันประมาณ5.4เซนก็คูณ20,000ไปเลยก็จะเป็นราคาที่ขายกัน
แสนกว่า
ใช่ครับ
แล้วถ้าต้นเต็มๆมันจะเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ต้นเต็มๆเขาก็ คือวัดเลยว่าความใหญ่กว้างสุดเท่าไหร่
โอ้
ก็คูณ20,000ไปเลย
โอ้
แต่บางคนขายแพงกว่านี้นะคือผมเคยไปที่แรกจะเอาตอนนั้นอ่ะ
จริงดิ
คุยกันทีแรกไม่ถึงราคานี้หรอก
ครับ
ไม่ถึง30,000 แต่พอตอนหลังเข้าไปคุยเขาบอกราคาอ้างว่าอะไรนะราคาจากประเทศนอกอ่ะมันขึ้นเขาก็จะขายผมให้เซนละ30,000ผมก็เลยไม่เอา
ครับ โอ้
ครับ
แล้วตัวนี้ได้ข่าวว่ามัน ที่มีข้อมูลมาคือมันติดไซเตสด้วย
ใช่ครับมีไซเตสครับ
เพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องมีใบ
ใช่ครับมีครับ
จากไซเตสที่จะเพาะจำหน่ายแล้วก็
ใช่ ใช่จะขยายพันธุ์แล้วก็ไว้จำหน่ายด้วยเกิดใครต้องการเนี่ย
ขยายพันธุ์
ครับ
วางตัวนี้ในอนาคตวางไว้ยังไงบ้างว่าทำอะไรต่อไปหรือว่าขยายต่อไปเรื่อยๆยังไง
ก็ ใช่ครับเพราะมันมีหน่ออย่างเงี้ยแล้วก็ตัดหน่อตัดหน่อแล้วก็เอาไปชำอีกสักประมาณ4-5 เดือนถึง6 เดือนอ่ะพอเขาแตกรากแตกใบใหม่แล้วก็ขายได้แล้ว
โอ้ โอ้
ครับ
ตอนนี้พี่พอจะบอกได้ไหมว่าในเมืองไทยมีกัน เยอะไหม
ก็ ไม่เยอะมากครับแต่จำนวนผมไม่ทราบครับคือเขาจะมีแบบหลังเนี่ยครับที่เป็นขนเนี่ยมีขนขาวกับขนสีทอง
โอ้ลักษณะพิเศษเขา
ถ้าขน ใช่ถ้าขนสีทองเนี่ยเขาจะแพง
แพงกว่าอีก
ใช่ถ้าขนสีเงินเนี่ยขนขาวเนี่ยเขาจะแค่เซนละหมื่น ครับแต่เนี่ยเป็นขนทองมันก็เซนละสองหมื่น
ขนทองก็เซนละ20,000
ใช่ครับ
แล้วพี่มีขนทองไหม
<laughs> มีต้นเนี้ยครับ
อ๋อต้นนี้ใช่ไหม
ต้นนี้ครับกับต้นโน้นสองต้น
อ๋อนี่ขนทองเซนละ 20,000
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วถ้าสมมติคนเขาจะมาซื้อเนี่ย
ครับ
เขาจะ ก็คือวัดกันเป็นเซนต่อเซนไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับคือวัด
แล้วมันจะรอดอ่ะพี่เซนสองเซน
อ๋อเซนสองเซนเขายังไม่ตัดนะครับ
ไม่ตัดนะตัดกี่เซนตัดที่กี่เซน
ไม่ตัดเขาจะ ตั้งแต่5 เซน6 เซนขึ้นไปอะครับคือมองดูว่ามันรอดแล้วอะครับ5 เซน6
5 เซน6 เซน อ๋อ
เซนก็ตัดได้แล้ว
แล้วไม้พวกนี้เลี้ยงยากไหมครับพี่
อ่าไม่ยากครับเพียงแต่ให้เอาหินผสมให้มัน ให้ไม่ให้ดินอุ้มน้ำอะครับ เป็นดินลูกรังก็ได้หรือเป็นพวกหินภูเขาไฟนะผสมดินธรรมดาให้มันเยอะๆหน่อย
แสดงว่าเขาไม่ชอบน้ำเยอะ
ชอบแต่ไม่ชอบแฉะไม่ชอบน้ำขัง
ชอบอ๋อไม่ชอบแฉะไม่ชอบน้ำขัง
ใช่ครับใช่
ไม่งั้นรากเน่า
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าไม้พวกนี้เป็นไม้โบราณยุคจูราสสิกอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
สะดวก อ๋อใช่ครับใช่เป็นไม้ดึกดำบรรพ์เลยครับ
ถิ่นกำเนิดเขาอยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่แอฟริกาครับ
แอฟริกาที่เดียวใช่ไหมฮะ
ครับ อ่าเขาต้นกำเนิดเขาอยู่ที่นั่นครับแล้วก็คือบางคนก็ได้มาจากได้ไปแล้วก็เอาไปเลี้ยงที่ประเทศเขา ครับญี่ปุ่นก็มีอเมริกาก็มีมีไปหลายประเทศแล้วครับ
แต่ ไทยเราก็นับเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แสดงว่าคนไทยก็ค่อนข้างมีกลุ่มที่เล่นไม้พวกนี้
ใช่ครับ
เอาง่ายๆนะ ถ้าเป็นผม
ครับ
ผมไม่ซื้อ <laughs> ผมไม่มีปัญญาสรุปพี่สรุปตัวนี้ให้ฟังนิดนึงมันว่ามันจะใหญ่ขึ้นกว่านี้ไหม
ครับ อ๋อใหญ่ครับที่ต้นสูงๆเขาก็สูงประมาณสัก ขนาด60-70 เซนเนี่ยพอมีแล้วเห็นคือขนาดนั้นก็เป็นอายุเป็น40-50 ปีหรือจะเกินด้วยซ้ำไปครับ
อุ้ยแสดงว่า มันโตช้านะ
ครับ
อ๋อมีหน้าเนี่ยมันโตช้าแล้วก็หน่อมันน้อย
เออก็หน่อมันไม่น้อยเท่าไหร่ครับแต่ว่าคนที่เขาจะซื้ออ่ะเขาต้องมีทุนทรัพย์หน่อย
ด้วยไหม แต่มันออกยากไหมหน่อมันเนี่ยถ้าเราเลี้ยงอย่างสมบูรณ์ปุ๋ยเป๋ยเราต้องใส่ไหม
ใส่ครับใส่เดือนละครั้งแต่ผมใส่ออสโมโคสคือปุ๋ยละลายช้าไปแล้ว
ใส่เหมือนกัน อ๋อ
ครับแต่ว่าไอ้ที่เมืองไทยที่ผมเห็นใหญ่ๆนะก็คือประมาณไซส์เนี้ยที่ผมเห็นนะครับเนี่ยประมาณ30
โอ้
เซนน่ะมีแล้ว
อย่างนั้นต้นละเท่าไหร่อ่ะ
เขาบอกเขาบอกผมเป็นล้าน
ว้าว
<laughs> เป็นล้านผม ไม่มีกำลังซื้อครับผมก็เอาแต่ต้นเล็กๆมาครับ
อย่าว่าแต่ต้นเล็กเลย ต้นออกมาแล้วให้ผมซื้อต้นละหมื่นผมก็ ด้วยภาษาพวกเราอะนะ
ครับ แต่มันสามารถทำ
แต่มันคุ้มนะถ้าเกิดมันทำเงินได้เยอะๆนะ
ใช่ใช่ครับ คืออันนี้ก็หนอนอันนี้ก็ได้มาก็ คูณเลยครับก็
ทวีคูณเลยเนาะ
ครับหน่อหนึ่งก็
ถ้าเกิดออกมาสักหน่อหนึ่งนะแล้วก็รอ
ครับ
ว่ามันจะออกหน่อนานไหม
ไม่นานครับมันก็ทยอยออกมาเรื่อยๆครับ
มันคือจะแทงจากหินออกมา
ใช่แทงขึ้นมาจากข้างรอบๆเนี่ยครับ
ต้นหนึ่งออกเฉลี่ยกี่หน่อ
โอ้โห
หรือว่าแล้วแต
มันออก
่ความสมบูรณ์ของมัน
ใช่แล้วแต่ความสมบูรณ์ครับมันก็จะออกเรื่อยๆครับบาง20กว่าหน่อก็มี10กว่าหน่อก็มี10กว่า
นี่ก็จัดอยู่ในตระกูลปลงนะมันคล้ายๆปลง
ใช่ครับเป็นปงชนิดหนึ่งครับแต่อยู่ในตระกูลเอนเซฟาลาโตส
เป็นไงครับถ้าต้นนี้จะขายทั้งต้นนี้เท่าไหร่
เกิน300,000ครับ
เกิน300,000ครับ ผมไม่ซื้ออีกเช่นเดิมครับ